ดีค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมแม่ที่บ้าน มาดูดอกไม้ของแม่นะคะ ต้นนี้เป็นต้น บานบุรีสีเหลืองนะคะ บานบุรีสีเหลือง ออกดอก นี่ถือว่ายังไม่เยอะนะคะ ยังไม่ดก แต่ว่าด้วยที่เขาเป็นพุ่มใหญ่อะจะทำให้แลสวยเด่น สง่านะคะ นี่บริเวณบ้านของแม่นะคะ แม่ก็จะมีต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ที่เขาเริ่มสนใจและปลูกก็ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของบอนสีนะคะ ซึ่งกำลังอยู่ในกระแส นะคะ เป็นที่นิยมอยู่ แล้วก็ปลูกหญ้า น่าจะเป็นหญ้า อินโด ไม่อินโดก็มาเลย์ค่ะ มีบ้านรอบบ้านสวนแม่นี่นะคะ ก็จะมีดอกไม้นานาพันธุ์เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ นี่ว่านนางคุ้มนะคะ ก็จะมีบอนดำ แล้วก็มีบัวขาวนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ต้อนรับ ตรงนี้ก็จะเป็นแก้วมุกดาค่ะ มุกดา ต้นนี้ไม่ทราบนะคะ แล้วก็เล็บครุฑ มีฟิโล แล้วก็โอ้ยหลายชื่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอื้องไหมนานะคะ บอนสี ซึ่งส่วนด้านนี้ก็จะเป็น พวกไม้ฟอกอากาศนะคะ ไม้มงคล มีคล้าขุนแผนนะคะ แล้วก็ นี่ก็น่าจะเป็นพวก ตระกูลที่มันมีหัวอยู่ด้านล่าง ที่เป็นเหมือนว่านสี่ทิศในพวกนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น นกน้อยนะคะ นกน้อย ส่วนนี้ไม่แน่ใจชื่ออะไร เคยรู้ชื่อเหมือนกันแต่จำไม่ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เยอะแยะไปหมดแล้วค่ะ แล้วก็ที่สวยแล้วก็สะดุดตาคือ ดอกแก้วนะคะ ดอกแก้ว ซึ่งขณะนี้ฝนได้ปล่อยๆลงมาแล้ว กลิ่นหอมของดอกแก้วก็จะอบอวลไปหมดเลยค่ะ หอม หอมอ่อนๆ เย็นๆ โอ้เราเข้าไปดูที่ใกล้นะคะ ไปสูดดมความหอมกันหน่อยค่ะ ดอกแก้วนะคะ ดอกแก้ว น่าจะหอมชื่นใจมาก ขอดมหอมสักนิดนะคะ นี่ค่ะดอกแก้ว เป็นไม้ขนาดกลางนะคะ ที่บ้านแม่นี่น่าจะสูงประมาณสัก2 เมตร 2 เมตรครึ่งได้ละค่ะ ออกดอกตลอดทั้งปีเลยที่บ้านแม่ มาทีไรก็จะเห็นดอกขาวทั้งต้นเลยล่ะค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นชวนชมนะคะ ชวนชม มีทั้งดอกซ้อนดอก ไม่ซ้อนเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แล้วก็มี ข้าหลวง ข้าขุนแผน ถุงเงินถุงทอง โอ้ มีหนวดเขาฤาษีอยู่ด้านหลังนู้นนะคะ อยู่ไกลลิบๆนั่นนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ได้มาชม สวนที่บ้านแม่ <laughs> โอ้ย มาแล้วไม่อยากกลับเลยค่ะ ก่อนกลับนี่ก็ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือกลับไป สักชิ้นสองชิ้นแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบ <laughs> ขอจบการไลฟ์ก่อนไปขอแม่ก่อนค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ